วสันต์ซ่อนใจ ตอนที่สาม
ฮูหยินใหญ่
ว่ามา
เห็นท่านผู้ตรวจการเซินบอกว่าคุณชายรองไปทำศึกที่ตะวันตกเฉียงใต้หลายปีตอนนี้ชนะศึกจึงกราบทูลขอพระราชโองการเพื่อมาเมืองหนิงโจวกราบไหว้สุสานอาภรณ์องค์หญิงอันเหอ ทั้งยังจะซ่อมแซมโรงเตรียมตู้ถิง
โรงเตี๊ยมตู้ถิงอีกแล้วหรือแล้วเสี่ยฉืออี้ว่าอย่างไร
ท่านผู้ว่าการเซี่ยบอกว่าเมื่อครั้งพระมารดาคุณชายรององค์หญิงอันเหอกลับไปเยี่ยมญาติที่ชายแดนผ่านเมืองหนิงโจวก็ถูกเจ้าของโรงเตี๊ยมวางยาพิษที่โรงเตี๊ยมตู้ถิงจนวันนี้ยังเจ็บใจ
พอเธอไม่ต้องพูดแล้วก็แค่คำพูดเลี่ยงความผิดซ้ำซากจำเจ
เช่นนั้นฮูหยินใหญ่จะออกไปดูเองหรือไม่
ไม่ไปหรอก ข้าแก่แล้ว เหนื่อยแล้วเหมือนกัน เรื่องหยุมหยิมในจวน ก็ปล่อยให้ลูกหลานจัดการกันเองเถอะ
ใต้เท้า ข้าได้ตรวจสอบศพทารกแล้ว ทารกเสียชีวิตอยู่ในครรภ์ได้หลายวันแล้ว
อะไรนะ จินเจอเขาพูดความจริงอยู่เจ้ารู้เรื่องนี้หรือไม่
เป็นไปไม่ได้ ต้องเป็นหนังชั่วนี่ทำ ลูกข้าอยู่ในท้องข้า เขาเป็นอย่างไรข้าจะไม่รู้ได้อย่างไร
พูดได้ดี ลูกอยู่ในท้องเจ้า ก็หมายความว่า เจ้าต้องรู้ความจริงแน่นอน เรื่องนี้ไม่ใช่ความเข้าใจผิดแต่ใส่ร้ายโดยเจตนา ถ้าเช่นนั้นแล้ว คนร้ายสองคนที่อยู่ในวัด เจ้าจงใจหามาสินะ
คนร้ายอะไร
ท่านผู้นี้อาจไม่ได้ตั้งใจช่วยข้าจริงๆ หากแตกหักแล้วเขาจากไป ข้ายิ่งตายอย่างอนาถ ใต้เท้า ไม่มีคนร้ายหรอก ก็แค่พวกมือสังหาร เกิดแตกคอกัน คุณหนู ท่านไม่ได้ใส่ร้ายข้า เรื่องนี้ต้อง มีความเข้าใจผิด
ใช่ คือความเข้าใจผิด
ดี นี่เมื่อผู้เสียหายไม่เรียกร้อง เช่นนั้นข้า ก็ไม่ต้องพูดมากแล้ว แต่ใต้เท้าเสีย เพราะแค่ความเข้าใจผิด กลับคิดจะพรากชีวิตคนไป หากเรื่องนี้เล็ดลอดถึงราชสำนัก เกรงว่าทุกคนคงต้องสรรเสริญเมืองหนิงโจวว่า มีกฎหมายที่ยิ่งใหญ่
เออ <laughs> เช่นนั้นตามความเห็นของใต้เท้าเรื่องนี้ควรจบลงเช่นไร
สำหรับข้าก็ไม่มีอะไร แต่ว่า วันนี้มีคนมากมาย มีปากมากมาย เกรงว่าจะปิดไม่อยู่ โดยเฉพาะใต้เท้าเกาผู้นั้น
อ๋อ ยังมีลูกน้องอยู่มาก
<laughs> ข้าจะให้คนเอาหีบนี้กลับไป ล้างทำความสะอาดแล้วค่อยส่งคืนให้ใต้เท้า
เช่นนั้นก็ขอบคุณใต้เท้าเสียด้วย
โถ่เอ้ยสมควรอยู่แล้ว <laughs>
คนผู้นี้ต้องปกป้องไว้ นางเป็นพยานเพียงคนเดียวของคดีลอบสังหาร เพื่อความปลอดภัยของคุณชายรอง ข้าต้องเรียกพยานมาสอบได้ตลอดเวลา
ขอรับ จวนผู้ว่าการ
แต่เท้า ของในรถเขาเก็บไปแล้วถ้าผู้ตรวจการผู้นี้ทะเยอทะยานนัก
เขาทะเยอทะยานเช่นนี้ ข้าก็เบาใจแล้วล่ะ <laughs>
แต่เท้า องค์หญิงจากไปหลายปีแล้วเหตุใดคุณชายรองถึงมาเคารพโดยกระทันหัน
อย่าเพิ่งสนใจเรื่องคุณชายรองเลย ผู้ตรวจการผู้นี้ เราต้องพิจารณาให้ดีๆก่อน ไปบอกทางนั้นช่วงนี้ให้ทำตัวเรียบร้อย
ขอรับ
ใต้เท้าโรงเตรียมตู้ถิงเชื่อมประตูหลังโจรตระกูลลู่เดินผ่านเดินแม่นางเย่ก็ถึงแล้ว
รู้แล้ว
หยุด
โรงเตี๊ยมตู้ถิง
ใต้เท้าถึงแล้วขอรับ คุณชายรอง จำไว้ เมืองหนิงโจไม่มีคุณชายรอง มีแต่ผู้ตรวจการจากราชสำนักเซินเชื่อใต้เท้าเซิน ขอรับใต้เท้าเซิน
ท่านแม่การตายของท่าน ข้าจะต้องสืบให้กระจ่าง
หุบปากใส่หัวไปออกไปให้หมด
หมอเหลิงเก่งที่สุดในเมืองหนิงโจวแล้ว
หมออะไรหมอเถื่อนทั้งนั้นไปหาหมอที่ดีที่สุดมา ถ้าไม่ได้ก็ให้บิดาข้าไปเชิญหมอหลวงจากเมืองหลวงออกไปให้หมดเลย
หมอเทวดาเลิงเกิดอะไรขึ้นทำไมศีรษะถึงแตกเล่า
ถูกคุณหนูตีเอานะสิ
อ๋อหมอเทวดาหมอเทวดาหมอเทวดาโธ่เอ้ย หมอเทวดาจินจือเพิ่งแท้งย่อมมีอารมณ์โมโหแรงท่านโปรดอภัยด้วย
โถ่เอ้ย
นี่คือค่ายากับค่ารักษาอย่าโกรธเลยนะ
ขอบคุณคุณนายใหญ่ลู่ เออ คุณนายใหญ่ลู่ข้ามีเรื่องอยากจะถามหน่อย
หมอเทวดาเชิญพูด
ในจวนท่านมีความต้องการพิเศษเกี่ยวกับเวลาคลอดของทารกหรือไม่
อ๋อถ้ามีแล้วก็คงอาจเป็นเพราะหูหยินใหญ่คิดถึงลูกชายของตนซึ่งเขาก็คือสามีเก่าของข้าเพราะกำหนดคลอดของจินจือใกล้กับวันเกิดของสามีเก่าข้าดังนั้นหูหยินใหญ่มักจะพร่ำพูดว่า
อ๋อ
ถ้าหลานชายเกิดวันเดียวกับพ่อของเขาก็คงจะดีนะ
ครั้งนี้ที่คุณหนูแท้งเป็นเพราะยาพดุงครรภ์ชนิดหนึ่งนะสิ
ยาประดุงครรภ์หรือ
ใช่แล้วตัวยานี้น่ะสามารถควบคุมการคลอดให้เร็วขึ้นหรือเลื่อนเวลาออกไปได้ถ้าใช้ถูกก็เป็นยาพดุงครรภ์ถ้าใช้ผิดพลาดก็กลายเป็นยาพิษ และครั้งนี้ยาทำร้ายถึงรากฐานเกรงว่าต่อไป คงยากจะมีบุตรได้อีก
อะไรนะ ยากที่จะมีบุตรอีก
ใช่ขอรับไม่อย่างนั้น ข้าจะถูกคุณหนูไล่ออกมาทำไม
หมอเทวดาอย่าพูดต่อเลยเรื่องนี้กระทบชื่อเสียงตระกูลลูกหมอเทวดาถือว่าไม่เคยมาข้าจะตอบแทนอย่างงาม
เฮ้ยคุณหนูใหญ่ลู่โปรดวางใจเออข้าจะขอตัวกลับก่อน
หมอเทวดากลับดีๆนะ
อ๋อได้ได้ได้
ข้ามีธุระไม่ส่งแล้วนะ
อ๋อได้ได้ได้
ข้าหวังดีแต่กลับทำเรื่องเสียหายแต่ตระกูลลู่จะไร้ทายาทไม่ได้หรือไม่ให้เสื้ออันกับแม่นางเย่
ลูกเอ๋ย แม่ปกป้องเจ้าไม่ได้ แต่ว่า แม่จะไม่ให้เจ้าตายเปล่า แม่จะทำให้คนพวกนั้น ต้องชดใช้
จวนตระกูลลู่
ท่านมาทำอะไร
สิ่งที่เจ้าขอให้ข้าทำ ข้าทำไม่เสร็จแล้วตอนนี้ก็ควรบอกข้า เรื่องรอยสักนั่นได้แล้วกระมัง
เมื่อสองเดือนก่อนที่ท่าเรือ
เร็วเข้าเร็วเข้าตามไป
ช่วยข้าด้วยอย่าไล่ข้าช่วย
ตามไป
หยุดนะ
ด้วย
อย่าวิ่งหนี
อ้า
นี่เฮ้ย
อ้า
เฮ้ย
อ้า
นี่
อ้า
นี่เฮ้ย
อ้า
นี่เฮ้ย
อ้า
นี่เฮ้ย
หยุดได้แล้ว ถอยไป เป็นคนค้ามุกรับเงินมาแล้วไม่ทำงานไม่ได้นะ
ท่านผู้มีเกียรติข้าจะคืนเงินให้ข้าไม่อยากตาย
ข้าไม่ต้องการเงินข้าต้องการของของข้าคืน กล้าแตะต้องของของข้าหาเรื่องตาย ไป
ในหนิงโจ คนที่ค้าขายมุก เรียกว่าคนค้ามุก
ฆ่าคนกลางถนน แล้วศพเล่า
ไม่มีใครกล้าถาม และไม่มีใครกล้าพูด ที่เหลือก็ ขึ้นอยู่กับใต้เท้า ว่าจะกล้ามากพอจะสืบหรือไม่
วันนี้ที่ข้าอยู่ตรงนั้นเหตุใดถึงไม่บอกพวกเขา พวกชอบลวนลามเรื่องใส่ร้ายเจ้า
ใต้เท้าใช่ว่าจะอยู่หนิงโจวตลอดหากอาศัยเรื่องนี้ ไปขัดแย้งกับเซี่ยจินจือ พอ ท่านจากไป นางจะเอาคืนเป็นเท่าทวีคูณ ยอมรับว่าในวัดมีคนลวนลามก็เท่ากับเพิ่มตราบาปให้ตัวเอง ยิ่งไปกว่านั้น ใต้เท้าไม่ได้อยากช่วยข้าแก้แค้นจริงๆท่านแค่จับจุดอ่อน เพื่อเรียกเอาเงินจากท่านผู้ว่าการเซี่ย
เมื่อครู่เจ้าพูดถึงตราบาป มันเรื่องอะไรเหรอ
สตรีที่พบเจอเรื่องแบบนี้ทั้งที่เป็นผู้บริสุทธิ์ <laughs> กลับหน้าเดียดฉัน ยิ่งกว่าคนทำผิดเสียอีก
แล้วเหตุใดเจ้าถึงไม่หนีไป
มีสิ่งที่ข้าไม่อาจตัดใจได้
ตัดใจจากคนรัก หรือตัดใจจากความมั่งคั่งไม่ได้ หญิงทาส หากยังเอ่ยแต่คำลวง ข้าจะทำให้เจ้าตายไม่พ้นคืนนี้
อย่าเข้ามา ถ้ากล้าแตะต้องข้า ข้าจะฆ่าท่าน
要将血肉磨砺沙石之间，要去瞬间痛苦，才能孕育珍珠。要当海底的浓黑涂满每寸皮肤，才到世纪追寻这日出。我要拨开尘沙，过路的风啊，战发轻舞。我要情深于他，这过深海，一起相入落潮。是谁仓皇中回眸一眼，写无尽的缠绵，望穿万里风月，将泪作珍珠，红雨心间。从此共赴人间，一场山河高远。啊啊啊啊！我要拨开尘沙，过路的风啊，战发轻舞。我要情深于他，这过深海，一起相入落潮。啊啊。